ครับผมสวัสดีครับผมรีวิวเกษตรยุคใหม่ครับ มาครับพี่น้องนี่ครับลูกหอย สำหรับพวกที่เพิ่นเริ่มฟักออกเลยครับผม เราจะเอาไป ลงน้ำก่อนก็ได้ครับผมปะเดี๋ยวผมสิพาพี่น้อง เอาไปปล่อยลงน้ำครับไปเบิ่งวิธีเอาลงน้ำนำกันครับผม เพราะสำหรับคลิปอันฟักไข่หอยนี่มีพี่น้องเพิ่น ทักมาสอบถามแบบหลายครับผมนี่ครับผมทักทายกันหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับจำเอาเบอร์โทรครับผมศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้าครับผมหรืออันเฟซเอยหรืออัน <laughs> เพจครับผมแฟนเพจนะครับเด้อ ฟาร์มหอยทองโสภาพันธ์ครับผมอยู่ที่ จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองครับผมไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปปล่อย เพื่อบ่ให้ลูกหอยเป็นนอกนะครับเฮาถึงต้องฟักวิธีนี้ครับผม พี่น้องมีอันแนวทางดีๆมาแลกเปลี่ยนกันได้ครับผมนี่ครับผม บ่ตายนะพี่น้องฟักออกเบิดนะครับนี่ครับ เหลือม้วนไหนบ่ทันได้ฟักออกเบิดเฮาก็แยกออกไปครับผมไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาเอาลงไปปล่อยในบ่อครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นบ่อที่ผมเอามาปล่อยไปก่อนหน้านั้นแหละครับ อนุบาลนะครับผมเบิ่งที่ละครับพี่น้อง นี่ครับเห็นบ่ครับ อนุบาลมาก่อนแล้วนะครับนี่ครับผมรุ่นพี่ครับผม ซ้ำนี่เขาสิบ่ทันได้กินกันครับผมนี่ครับผมเดี๋ยวมาฝากไปก่อนครับ รุ่นใหญ่นี่ผมจึงสิคอยตักออกไปนะครับพี่น้องมึงเอาครับ เห็นบ่ครับ มันก็จะเป็นขอขอวัดแตกต่างพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อ กับประมาณเมตรห้าสิบ คูณเมตรห้าสิบครับผม นะครับพี่น้อง ผมสิเอามาปล่อยฝาก ฝากอนุบาลนะครับ นี่นะครับ เอาลงแบบนี้ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาลงแบบนี้เลย เฮา ยืมยืมรุ่นพี่เพิ่นก่อน นี่ครับเอาข่างไว้เลยครับข่างให้รุ่นพี่เพิ่นฝากเลี้ยงไงเด้อ เฮาก็สิเอาลอยไว้น้ำผิวน้ำก่อนพี่น้องให้เพิ่นปรับสภาพก่อนครับ นี่ครับ ใครใดที่ฟักออกบ่ทันได้หมดก็คือแสดงว่า จะฟอแน่ครับพี่น้อง นี่ครับ ฝากไว้เลยครับพี่น้องบ่เป็นหยังครับ กระดาษทิชชู่เปียกเพิ่นสิลงน้ำเองครับ นี่ครับ แห้งๆตรงสีเฮาก็เอาค่อยๆได้ครับผมพี่น้อง ไว้ในขันก้อนได้ครับ นี่ครับ เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ชัดบ่ครับพี่น้อง ครับผมสำหรับ เอาดูหอยมาลงบ่ออนุบาลเด้อพี่น้องเด้อ โอนครับตัวนั้นก็ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆครับผม สุดที่ผมเฮ็ดเตรียมน้ำบ่อนี่แหละครับ บ่ออนุบาลนี่แหละครับผม ครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมเพื่อบ่ให้พลาดคลิปคลิปต่อไปสำหรับแนวทางการเลี้ยงหอยครับ ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ให้นำแน่นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะคันคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์ผมนำแน่นะครับเด้อต้องรีวิวเกษตรยุคใหม่ ก็สินำความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรกับการเลี้ยงหอยมาฝากพี่ฝากน้องครับผม บ้านเมืองเขาทีก็สิพาไปหาความรู้จากฟาร์มต่างๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ่ บ่มีการตายเด้อพี่น้องเด้อ ป้ายน้ำใส่จักหน้อยครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิตื่นเองครับเพราะว่าเพิ่น ฟักออกมาแล้วเพิ่นก็พร้อมที่ลงน้ำครับมือสองมือเฮาค่อยเอาลงก็ได้ครับผมขอบคุณทุกท่านครับ